ตัวเอง สิ่งที่เราจะได้ก็คือได้ เห็นตัวเอง เข้าใจชีวิตของตัวเอง เข้าใจอาการ เข้าใจสภาวะ เข้าใจความคิด เห็นอาการที่มันเกิดขึ้น จะกระทบยังไงมันก็เข้าใจ เพราะว่าสิ่งนั้นมันมีอยู่แล้ว มันเป็นอยู่แล้ว มันได้ สัมผัสอยู่กับตัวเรา แต่ก่อนทำไมเราไม่รู้ เหตุที่เราไม่รู้ ก็เพราะว่าเราไม่ได้มากำหนดรู้ เราไม่ได้มาอยู่กับความรู้สึก เราไปอยู่กับความคิด เราเอาใจไปอยู่กับอารมณ์ เอาใจไปอยู่กับอดีตอนาคต คือไม่มีใครที่จะมาบอกมาแนะนำเรื่องนี้ ว่าให้พลิกมือขึ้น ให้คว่ำมือลง ให้กำหนดรู้นะ ให้มีสติอยู่กับการเคลื่อนไหวนะ อย่างเงี้ย อาตมาไม่เคยได้ยิน หรือได้ยินเราก็ไม่สนใจ เพราะว่าเรายังไม่พร้อม คือเรายังไม่ถึงเวลา ยังไม่มีโอกาส คือการศึกษาธรรมะเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ปฏิบัติเอง ถ้าเราไม่ได้ลงสนามเอง มันจะฟังไม่เข้าใจ หรือว่ามันจะไม่เกิดคำถาม มันจะไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจากตรงไหน ไม่รู้จะปฏิบัติ อย่างไร หรือว่าไม่รู้จะถามครูบาอาจารย์คำไหน คนใหม่ๆนี่เราจึง เราจึงเรียกว่าต้อง ต้องทดสอบ ต้องทดลอง หรือว่าลงสนามดูก่อน แล้วถึงจะรู้ว่าตัวเองควรจะเดินอย่างไร ควรจะตั้งต้นที่ตรงไหน ควรจะจับหลักอะไรเป็นหลักของการปฏิบัติ เรียกว่าลองผิดลองถูกไปก่อน แต่ก็ต้องอยู่ในแวดวง หรือว่าอยู่ใน วงจร อยู่ในกลุ่มของนักปฏิบัติ ถ้าเราวนเวียนอยู่ในกลุ่มของนักปฏิบัติ ก็คือเราลงสนามมาฝึกมาปฏิบัติ ไปอยู่บ้าน หรือว่ามาอยู่วัด ไปอยู่กับงาน ก็ฝึกก็ปฏิบัติ เราจะรู้ว่า อะไรที่เป็นคำถาม อะไรที่เป็นคำตอบ อะไรที่เรายังไม่เข้าใจ เราทำแล้วมันไปติดขัดตรงไหน คำพูดที่เราถาม คำตอบที่เราได้รับ จากการที่เราได้มาศึกษาตรงนี้มันจะเป็น เรียกว่าค่อยๆขยับขึ้น ค่อยๆขยับขึ้น เป็นการพัฒนาขึ้น พัฒนาขึ้น สู่จิตที่มันเป็นจิตของปุถุชน จิตของความหลงเต็มร้อย เมื่อเราปฏิบัติไปปฏิบัติไปมันจะค่อยๆลดลง จากความหลงที่มันไม่เคยที่จะกลับมาดูตัวเอง แล้วมันจะค่อยๆกลับมา แรกๆความคิดก็ยาวไปอดีตไปอนาคตไปปรุงแต่ง จนบางครั้งเป็นเรื่องเป็นราวเป็นตัวเป็นตนนะความคิดที่มันปรุงแต่งนะ เห็นหลายคนที่เป็นนักปฏิบัติธรรม ความคิดนี้สามารถมองให้เป็นภาพได้ เหมือนกับมีเสียงด้วยซ้ำไปบางคน เสียงเข้ามากระทบ เสียง มาสัมผัส หรือบางครั้งเห็นเป็นรูป นี่คือความคิดมันปรุงแต่ง จนเกิดอุปทานที่มันแน่นหนา จนทำให้เกิดความเข้าไปอยู่ในความคิดนั้น เพราะฉะนั้นความคิดที่ มีมาในอดีตมันจะมากมันจะเยอะ มันจะปรุงแต่งอยู่อย่างนั้นยาวไปเรื่องอะไรก็เป็นเรื่องหมด เรียกว่าเรื่อง งมงายไร้สาระก็ดีเรื่อง ที่ผ่านมาแล้วเมื่อสิบปีที่แล้วก็ยังลืมไม่ลงยังเก็บมาเข้าคอเก็บมาคุกคีกับตัวเองให้มันเศร้าหมองอยู่อย่างนั้นแหละ โกรธแล้วโกรธอีกเศร้าหมองแล้วเศร้าหมองอีกอยู่อย่างนั้นเราปล่อยไม่เป็น เราเมื่อเรามาปฏิบัติการเคลื่อนไหวนี่มันจะเป็นตัว ถ่วงดุลเป็นตัวที่จะคอยล้างคอยดึงคอย กระตุกให้ จิตใจนั้นกลับออกมาจากความคิดคือจิตใจเราเข้าไป ปะปนอยู่กันกับความคิดจนในที่สุดความคิดนั้นจะกลืนเอาจิตใจของเรานี้เป็น เป็น เรียกว่าอยู่ใน อำนาจอยู่ใน วงจรของความคิดนั้น มันก็เลยไม่มีการออกมาเป็นอิสระความคิดเราก็คุมมาไว้ความโกรธเราก็โกรธเต็มร้อยความหงุดหงิดความฟุ้งซ่านความเศร้าหมองก็เรียกว่าเต็มที่ ไม่มีอะไรที่จะคอยล้างคอยดึงคอยถอย เมื่อเรามาเคลื่อนไหวในการเดินจงกรมในการยกมือสร้างจังหวะ มันจะเป็นตัวการไปกระตุกไปถอนไป ขอส่วนแบ่งของความคิดนั่นแหละให้มารู้สึกตัวความรู้สึกตัวนี้อาตมาก็เลยถือว่า เป็นคุณวิเศษ อาตมาก็เลย คล้ายๆกับเคารพความรู้สึกตัวนั่นแหละจนจนคิดว่าถ้าเราไม่มีความรู้สึกตัวนี้เรา ไม่เข้าใจธรรมะอย่างนี้แน่นอน จุดเบื้องต้นของการปฏิบัตินี้จึงมาจากการสัมผัส จากการเคลื่อนไหวแรกเริ่มของการสัมผัส คล้ายๆกับเรายกมือขึ้นก็ให้เรารู้ในตรงนั้นเลยว่าอาการที่มันเกิดขึ้นในขณะนั้น เรารับรู้ เราพลิกมือเราก็รับรู้ว่ามันเคลื่อนไหว แต่มันไม่ต้องเอาชื่อมันยืดยาวว่าพลิกมือซ้ายพลิกมือขวา เดินถอยหน้าถอยหลังเดินไปบิณฑบาตเดินไปเข้าห้องน้ำ ลักษณะนั้นมันเป็นการไปเอ่ยถึงชื่อมันอาจจะยืดยาวเกินไปสำหรับความรู้สึกตัว เรามากำหนดเอาขณะที่มันสัมผัส มันจะเป็นอะไรก็แล้วแต่จะชื่ออะไรก็ช่างแต่ว่าอาการอย่างนี้ มันเป็นอาการที่เราสัมผัสได้จะเป็นอาการทางกายจะเป็นอาการของความคิดมันก็สัมผัสได้เพราะว่าสิ่งนั้นมันเป็นการสัมผัสของจริงซึ่งมีอยู่แล้วในในจิตในใจของเรา จึงเห็นการปฏิบัติเห็นบุญคุณของวิธีการ หรือว่าในการเผยแผ่พุทธศาสนาอาตมาก็ยังมีความเชื่อมั่นมีความมั่นใจว่าธรรมะการเจริญสติ แบบการเคลื่อนไหวแบบการกำหนดรู้นี่จะต้องไปไกลไปสู่ประชาชนให้มากกว่านี้ ไปถึงหูของผู้ที่มีความสนใจ หรือว่าน่าจะมีคนมาศึกษามาปฏิบัติมากกว่านี้ยิ่งในโลกของยุคปัจจุบัน ในสังคมของยุคปัจจุบันซึ่งมีวิวัฒนาการทางวัตถุทางเทคโนโลยีมากมายเรียกว่าเป็นระบบกดปุ่มเป็นระบบ ที่เราใช้กล้ามนิ้วไม่ใช่เป็นการออกแรงกายมากนักแต่มันก็มีสิ่งช่วยอำนวยความสะดวกเกิดขึ้นมากมาย อยากจะทำอยากจะตำน้ำพริกอยากจะซักผ้าอยากจะ ใช้อุปกรณ์หนักๆยกหินยกดินยกปูนซีเมนต์อย่างเงี้ยใช้ ระบบไฮดรอลิกใช้ระบบการ ยกด้วยเครื่องกลไกต่างๆมากมายแม้แต่การซึ่งมันเจริญมาก จนถึงว่าใช้ระบบรีโมทคอนโทรลในการที่จะสั่งงาน ในการกดปุ่มเรียกว่าอยู่กันคนละมุม หลายๆเม็ดหลายๆวาอย่างนี้ก็สามารถที่จะสั่งการได้ ในระบบกดปุ่ม ความเจริญทางวัตถุ มากมายแต่ว่า ในด้านจิตใจ ของคนเราเนี่ยถ้าไปเจริญฝ่ายเดียวในด้านวัตถุมาก ก็จะเกิดความไม่สมดุลกัน คือวัตถุมันทำให้เกิดความหลงเกิดความเอารัดเอาเปรียบเกิดความ เอาเรียกว่าข่มเหงรังแกกันเอาเปรียบใครได้ มากใครมือยาวก็เรียกว่าสาวได้สาวเอาในการที่จะเอามาเป็นของตัวเอง ด้วยทางหลักการวิชาการต่างๆก็มุ่งหวังเพื่อที่จะให้คนเด่นเอาชนะกัน มีวิชาการมีเทคนิคในการที่จะเอาเปรียบคนอื่นเป็นผู้ชนะคนอื่นได้สักหนึ่งก้าวก็ยังดีอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าต้องเป็นผู้ชนะ ในเมื่อโลกสังคมสอนกันให้แต่ชนะ เอารัดเอาเปรียบกันและจะเกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นในที่สุดสังคมก็จะได้หันกลับเข้าหาที่พึ่งทางด้านจิตใจ หรือว่าหาทางออกของชีวิตในตรงนี้แหละธรรมะในการเคลื่อนไหวในการกำหนดสติของเราเนี่ยน่าจะเป็นหลักสากลน่าจะเป็นจุดขาย หรือว่าเป็นจุดที่เข้ากับยุคสมัย ของชีวิตของคน ซึ่งมีความเจริญทางวัตถุ หรือว่ามีความวิวัฒนาการไปสู่ความเจริญที่เรียกว่าไม่มีขีดจำกัด แต่ว่าถ้าไม่รู้จักชีวิตจิตใจของตัวเองเนี่ย จะไม่มีทางออกยิ่งคิดมากยิ่งมีคนที่มีความคิดดีๆนั่นแหละคือคนเป็นโรคประสาทมาก แต่อาตมาได้สังเกตดูจากนักปฏิบัติธรรมก็ดีจากคนที่เป็นโรคทางจิตทางประสาทเนี่ยถ้าอาตมาไปถามว่าเคยเรียนเก่งไหมเคยสอบได้ที่เท่าไหร่อย่างเงี้ยส่วนมากจะต้องได้ในระดับที่หนึ่ง หรือว่าเป็นผู้ที่มีความคิดอย่างดีมากเลยนะ แต่ว่าความคิดดีจนว่ามันเกิน คล้ายๆกับว่าคิดจน เขาเรียกความคิดเฟื่องจนนอนไม่หลับ คิดให้เป็นรูปเป็นร่าง คิดถึงวัตถุอันนี้ ซึ่งเขาจะต้องให้มันมาเป็นรูปของวัตถุ แต่ในความเป็นจริงมันคือความคิด ความคิดนี่มันไม่เป็น